ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม นะช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็พามารับชมเจ้า Cat นะครับ Caterpillar 320 GC นะครับ Next Generation นะครับ New Logo New Logo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 320 GC นะครับ ใช้เครื่องยนต์4สูบนะครับผม 4.4 นะครับ 145 แรงม้านะครับผม 4 สูบนะ common rail เทอร์โบนะครับ รอบเครื่องก็อยู่ที่ 1,650 รอบนะครับต่อนาทีนะครับ น้ำหนักตัวก็อยู่ที่ 20 ตันนะครับ สำหรับรุ่น 320 GC นะครับ บุ้งกีก็1คิวนะครับ บุ้งกี1ลูกบาศก์เมตรนะครับ ช่วงล่างนี่ล้อเลอร์7ลูกนะครับแคเรีย2ลูกนะครับช่วงล่างไม่ใหญ่นะครับ ก็เป็นงานปรับระดับนะครับ เป็นงานปรับระดับ สร้างโรงงานนะครับ แต่มันดังไม่แน่นเหมือน6สูบนะครับ เครื่องยนต์4สูบเนี่ย ถือว่าประหยัดดีนะครับเครื่องยนต์4สูบ ประหยัดกว่า6สูบนะครับ แหมติดสติกเกอร์รูปม้าด้วยนะครับ ที่ประตู ตัวนี้ก็ มีกล้องหลังให้พร้อมนะครับ แหมหน้าดินนี่สวยมากนะครับ แหมฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะ โอเคเต็มแล้วครับ ครับโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ